ตำนานยืนหัวเรือ ตำนานเธอมาทางน้ำได้เกิดขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าเดินเข้างานเฉยๆเนี่ยมันจะไปเด่นอะไรล่ะคะ ไม่สมศักดิ์ศรีความดังระดับโลกนะคะ การเดบิวต์เป็นนักแสดงซีรีส์ระดับโลกเรื่องแรก ซีนต้องใหญ่เท่านั้นค่ะ พอล่าสุดนะคะลิซ่าเปิดตัวด้วยการยืนบนหัวเรือค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะลิซ่ามาทางน้ำ
A lot in store for you guys. A lot happening tonight with the exclusive premiere of The White Lotus Season 3. Once again, from Hawaii to Sicily, all the way to Thailand. 8 episodes of luxury, satire, and a little
ยืนบนหัวเรือ ขณะที่เรือเนี่ยแล่นผ่านไปเพื่อไปจอดตรงท่าน้ำของไอคอนสยามนะคะ ชีก็โพสไปค่ะ โพสไป โพสโพสแฟนคลับก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดนะคะ แล้วชุดค่ะทุกคนโฟกัสที่ชุดค่ะ โอ้สีสันถูกใจมากแล้วต้องเป็นชุดผ้าไหมอย่างแน่นอนเลยนะคะ แล้วจังหวะที่เดินเข้ามาในงานนะคะ ใครไม่มองให้มันรู้ไป และตำนานที่สองนะคะก็คือ green carpet ยาวมากค่ะทุกคน ยาวมากและจุดนี้คือไม่คิดว่าจะยาวขนาดนี้ลิซ่าเดินฉ่ำยิ่งกว่า catwalk Victoria's Secret อีกนะคะ คือยาวขนาดที่ว่าคือซีนใหญ่ซีนเต็มมากเลยนะคะแบบว่าคนเนี่ยสามารถรัวกล้องถ่ายได้ตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะว่าทางเดินเนี่ยยาวจริง ๆนะคะ เราเชื่อว่าสื่อและดูทุกคนคะเห็นไหมคะ สื่อแบบแน่นมากเลยนะคะ โอ้โห เรามาดูลุคของลิซ่าในวันนี้นะคะลิซ่าเกล้าผมนะคะ โอ้ยสวยมาก งามอย่างไทยเลยนะคะ แล้วก็จะมีผมปลอยๆข้างหน้ามานิดนึงนะคะ อุ๊ย แล้วนี่นะคะก็จะเป็นชุดสีแบบบานเย็นเนาะ เป็นสีชมพูแบบสว่างๆนิดนึงนะ อุ๊ยขับผิวมากเลยค่ะ ตรงช่วงไหล่คือผ้าจับจีบสวยมากเลยนะคะ สังเกตตรงข้อมือนะคะ เป็นเหมือนแบบพวงมาลัยเนาะ อุ๊ย detail สวยมากจริงๆค่ะ ครั้งนี้นี่คือต้องยกให้เลย รองเท้าก็เป็นส้นเข็มนะคะ สีเนี่ยเข้ากับชุดเลยนะ ถือว่าเป็นชุดผ้าไหมไทยนะคะ ดังนั้นผ้าไหมไทยเตรียมขายหมดแน่นอนค่ะ เตรียมตัวหมดสต็อกแน่นอนนะคะ รีบถีบจักรขายวันพรุ่งนี้เลยนะคะ เพราะยังไงชุดทรงเนี้ยก็คือต้องขายออกแน่นอนนะคะ เป็นชุดลิซ่านะคะ ตอนนี้นะคะ อากาศน่าจะร้อนมากๆเลยนะ อุ้ยลิซ่าสู้ๆนะคะ ทุกคนคะเป็นกำลังใจหน้าจอนะคะอ่ะอย่าลืมไปกดไลค์ทุกคนอย่าลืมไปกดไลค์แล้วก็กดแชร์รูปอะไรต่างๆของลิซ่านะคะ เพิ่ม engage รัวๆเลยนะ ก็วันนี้นะคะ อัปเดตเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมีอะไรจะมาอัปเดตใหม่นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องหนุนด้วยนะคะ จะมาอัปเดตข่าวไวๆเลยค่ะ ก็ไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ